สำหรับใครที่ใช้ MacBook นะครับจริงๆ MacBook ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของการปรับอัตราส่วนหน้าจอนะครับ มีผลอย่างมากในการใช้พื้นที่หน้าจอนะครับ ปกติเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับแล้ว Setting จากนั้นไปที่ Display นะครับ แล้วก็เลือก Resolution หรือว่าความละเอียดนะครับ ซึ่งสามารถปรับเลือกได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการนะครับ หรือว่าจะเลือกค่า default ก็ได้นะครับหรือว่าหากใครต้องการพื้นที่การใช้งานหน้าจอนะครับ ก็ต้องแลกมากับขนาดไอคอน ขนาดข้อความตัวอักษรต่างก็เล็กลงตามอัตราส่วนนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้นะครับ หากต้องการพื้นที่เยอะมี ตัวโฟลเดอร์หรือว่าแอปต่างๆ ที่อยากแสดงบนหน้าจอนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ resolution ที่ มีความละเอียด นะครับ นะครับ เพื่อนๆลองดูวิดเจ็ตก็จะเล็กลงนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับ เพื่อนๆที่ ต้องการ ใช้งานพื้นที่หน้าจอนะครับ หรือว่าไม่ชอบรายละเอียดขนาดใหญ่บนหน้าจอนะครับ ก็สามารถจะปรับค่าที่ ใช้งานได้เหมาะสมตามความต้องการนะครับ เพื่อนๆที่ใช้งานอยู่ก็ลองไป ตั้งค่าดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปในนี้พื้นฐานการใช้งานทั่วไปของ MacBook นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือน ช่องของเราได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็เราจะอัปเดตคลิปสั้นๆวิธีการใช้งานต่างๆ ที่น่าสนใจ ต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามไปได้นะครับ